ถึงช่วงสุดท้ายของข่าวเด่นประเด็นใต้แล้วนะคะ ขอพาไปดูสีสันในพื้นที่จังหวัดสงขลากันหน่อยเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่สามารถเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวได้เป็นการท่องเที่ยวเชิงกีฬาค่ะ กับบรรยากาศของการแข่งขันกีฬาเทนนิสผู้สูงอายุหาดใหญ่ เอ ซี Sport Championship ซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ร่วมกับสมาคมกีฬาเทนนิส เอ ซี Sport Center จัดการแข่งขันเทนนิสผู้สูงอายุหาดใหญ่ เอ ซี Sport Championship ครั้งที่ หนึ่ง ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ณ สนามกีฬาเทนนิส เอ ซี Sport Center อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งก็มีนักเทนนิสนะคะ สูงอายุทั้งชายและก็หญิงรวมไปถึงผู้ติดตามจากจังหวัดต่างๆ ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเข้าร่วมกว่า สามร้อย คนเลยทีเดียวค่ะ นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากล่าวนะคะว่าจังหวัดสงขลาเนี่ยคาดหวังเลยค่ะว่ากิจกรรมแข่งขันกีฬาเทนนิสในครั้งนี้จะสามารถกระตุ้นให้เกิดการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาเพิ่มมากขึ้น เชื่อมั่นว่าการแข่งขันกีฬาเทนนิสผู้สูงอายุหาดใหญ่ เอ ซี Sport Championship ค่ะจะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว นักกีฬาก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของจังหวัดสงขลาทางนี้นะคะก็ต้องบอกว่าสนามที่ใช้ในการแข่งขันก็มีความพร้อมและได้มาตรฐานระดับสากลค่ะทั้งนี้ก็สามารถที่จะร่วมชมร่วมเป็นกำลังใจในการแข่งขันได้นะคะในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก มิถุนายนค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง หก สี่ แปด แปด ได้เลยค่ะ